ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง Khiw Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เดือนแปดนะครับ เป็นวันหยุด ของใครหลายคนนะครับ เมนูวันนี้เราก็จะมานำเสนอนะครับ แกงเนื้อใส่หน่อไม้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ ทำเองนะครับ ทำมาจากบ้านนะครับ ของที่เรามีครับนี่ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงต่างๆครับ ขาดไม่ได้เลยผงนัวครับ เดี๋ยวเราจะมาลุยกันครับ ครับ ก่อนอื่นนะฮะเราก็มาหั่นเนื้อที่เราซื้อมาก่อนล้างสะอาดนะครับ เนื้อ สายเนื้อต้องชอบแน่นอนอย่างนี้ ผมคนนึงนะครับชอบกินเนื้อ เราก็จะมาหั่นดูลายมันครับ อันนี้เขาเรียกเนื้ออะไรไม่รู้ ส่วนตรงไหนไม่รู้นะครับ เห็นมันสวยดีก็เอามา เอาละครับท่านผู้ชมนี้นะครับ เนื้อที่เราหั่นไว้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็เป็นใบยี่หร่านะครับเราใช้ใบยี่หร่า นี่ก็เป็นพริกแกง พริกแกงนี่ซื้อมาจาก ตลาดมูเซอร์เนาะ อ่าตลาดมูเซอร์ครับ พริกแกงกะเหรี่ยงครับอร่อยมาก ต่อไปเราก็จะไปนี่นะครับหน่อไม้เดี๋ยวเราจะเอาหน่อไม้ไปต้มก่อนนะครับ เอาละท่านผู้ชมอันนี้เราก็จะมาต้มหน่อไม้ดองกันนะครับ ต้มสัก หนึ่งน้ำครับ ถ้าใครชอบจืดก็ต้มสักสองน้ำมาแล้วครับ แต่วันนี้เราจะมาใช้เตาถ่านนะครับ ครับทุกอย่างก็ได้พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาผัด หน่อไม้นี่เราก็ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาผัดกันเลยครับ เอาละฮะท่านผู้ชมนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แกงเนื้อหน่อไม้ใบยี่หร่านะครับ เป็นเมนูที่ กินเป็นประจำนะครับ หน้าตาเป็นไงครับ หน่อไม้นี่ก็จะออกเปรี้ยวๆนิดๆครับ คือ ผมชอบกินแบบนี้นะครับ ถ้าจืดมากผมก็ไม่ คงความเปรี้ยวของหน่อไม้ไว้ครับ รสชาตินี่อร่อย ครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ เราจะมากินข้าวเย็นกันครับ วันนี้ก็สวัสดีนะครับ